Amarinbooks Podcast.
เพราะหนังสือทุกเล่มมีเรื่องราวระหว่างบรรทัด รักการอ่าน ชอบการเขียน หลงใหลตัวหนังสือบนหน้ากระดาษ เราพร้อมแชร์ประสบการณ์และเรื่องราวดีๆไปกับคุณ ใน Line Relation ความสัมพันธ์ระหว่างบรรทัด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการน้องใหม่ในเครือ Amarin ของเรานะครับ เป็นหนึ่งผังของ Amarin Book Podcast Season 2นะครับ อยู่กับผมอาทิตย์ครับ
เมย์ รัฐวรรณค่ะ
ครับ เราสองคนเป็นคนรักหนังสือ คนทำหนังสือที่อยู่กับหนังสือมา เรียกได้ว่าน่าจะประมาณครึ่งชีวิตได้มั้งคุณเมย์
อุ้ยถึงเหรอ
ไม่รู้สิอายุเราประมาณ10 กว่าปีนั่นแหละ
10กว่าปี 10กว่าปี
ก็คือเราเนี่ยเรียกว่า รักมันอยู่กับมันอุทิศตัวให้มันมานานพอสมควรนะครับ
ใช่
และคิดว่าเรื่องราวระหว่างบรรทัดที่คุณได้อ่านกัน เราได้อ่านกันเนี่ยมันมีแง่มุมมากมายเลยนะที่น่ามาแชร์มาแบ่งปันกันนะครับผมซึ่งเรื่องราวต่างๆพวกนี้ก็จะมาจากประสบการณ์ การทำการบ้านหรือว่าการไปเรียนรู้จากคนนั้นคนนี้หรือผ่านการอ่านของพวกเราเองเนี่ยมาบอกเล่ากันนะครับผม ซึ่งในซีซั่นนี้ใน EP ที่เรากำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นการแนะนำรายการ
อือฮึ
ซึ่งรายการนี้เราก็มีความตั้งใจง่ายๆว่ามันอาจจะทำให้การอ่านหนังสือคุณสนุกขึ้นหรือมันอาจจะทำให้คุณได้เห็นแง่มุมของเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แอบ่แฝงอยู่ในทุกๆตัวอักษรของหนังสือรวมไปถึงเรื่องราวใหญ่ๆอย่างเช่นวงการหนังสือหรือประวัติศาสตร์ที่มาการทำงานกับนักเขียนคนดังต่างๆหรือแม้กระทั่งกระบวนการขั้นตอนกว่าจะมาเป็นหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยมันไม่ง่าย
ใช อืม
ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่สุดแล้วมันจะไปถึงตรงไหนแต่ผมคิดว่ารายการแบบนี้รายการลักษณะเนี้ยคนรักหนังสือทั้งหลายน่าจะชื่นชมชื่นชอบกัน
ใช่
นะฮะและถ้าอยากให้เราพูดถึงประเด็นไหนนะครับ อยากรู้ว่าการทำงาน ของ พิสูจน์อักษร
อ่า
ของบรรณาธิการหรือสายส่ง
ของ ฝ่ายศิลปกรรม
ต่างๆหรือเขาเรียกว่านะต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำกว่าที่หนังสือหนึ่งเล่มจะไปถึงหน้าร้านถึงมือคุณเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ
อืม ใช
เราก็จะหยิบมาเล่ากันนะครับผมซึ่งในแต่ละ
่
EP นั้นนะครับเราก็นั่งทำการบ้านมาแล้วมีหลายประเด็นเลยนะที่น่าชวนคุยกัน
อืม ใช่คุยกันยาวๆโอ้
ครับก็อยากให้อยู่ด้วยกัน เราวางเอาไว้ว่าในซีซั่นที่กำลังจะถึงเนี้ยวางไว้8 EP ก่อน
อืม
ถ้ามันได้รับการตอบรับที่ดี
อืม
ก็จะอยู่กัน
มีสปอนเซอร์ไม่ใช่
คาดหวังเอาแต่จริงๆนะถ้ามีสปอนเซอร์ก็จะเยี่ยมมากเลยนะครับผมเพราะว่าเราทุกอย่างก็ต้องหล่อเลี้ยงปากท้อง
<laughs>
นะฮะก็ขอบคุณนะถ้าเกิดว่าพวกคุณจะสนับสนุนการฟังกับเรานะครับหรือว่าจะสนับสนุนในทุกๆช่องทางนะ
มันมี ใช่
ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ทางตรงทางอ้อมได้หมด
ได้หมดเลยนะจ๊ะโอเคหวังว่าคุณจะชื่นชมและชื่นชอบมันนะครับกับ Line Relation ความสัมพันธ์ระหว่างบรรทัดเชิญฟัง EP 1 ได้นับแต่วันนี้เป็นต้นไปครับผม
อบอุ่น ละมุนหัวใจไปกับพิโคโล สำนักพิมพ์น้องใหม่ในเครือ Amarin ที่พร้อมมอบประสบการณ์ รสชาติเล็กๆ ระหว่างบรรทัด ให้กับคุณแล้ววันนี้ ที่ facebook.com/piccolo Piccolo รสชาติเล็กๆ ระหว่างบรรทัด
เพราะเรื่องราวดีๆ ฟังได้ทุกวัน ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้งSoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks